สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ Mass Effect Legendary Edition นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลุงแมวลังเลมากๆเลยนะ ว่าจะซื้อดีหรือเปล่า มีหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ลุงแมวคิดหนักนะ อันแรกเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกม PlayStation สี่ ซึ่งตั้งแต่ซื้อเครื่อง PlayStation ห้า มานะ ลุงแมวก็อยากจะเล่นเกม PlayStation ห้า เป็นหลัก แล้วก็เสียเงินซื้อเกม PlayStation ห้า เป็นหลัก ตั้งแต่ได้เครื่องใหม่มานะ ลุงแมวก็แทบจะไม่เคยเล่นเกม PlayStation สี่ ซื้อเกม PlayStation สี่ อีกเลยนะ คือเห่อนะครับเห่อ แต่ก็ไปอ่านเจอนะครับว่าเกมนี้ถ้าเล่นบน PlayStation ห้า จะได้ความละเอียดที่ สี่ เค นะครับ แล้วก็ frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าตัวแบนเนอร์นะ ตัวไอคอนของก่อนจะเข้าเกมมันจะขึ้นว่าเป็นเกม PlayStation สี่ ทุกครั้งที่เห็นก็จะปวดหัวใจนิดนึงก็ตาม พวกเห่อเทคโนโลยีใหม่นะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ เมื่อเรามีเครื่อง next gen แล้วเราก็ไม่อยากกลับไปเล่นเครื่อง gen เก่า แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ลุงแมวคิดว่าไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ก็คือ ถ้าคนเล่นเกมที่มีอายุประมาณลุงแมวเนี่ย ก็คงเล่นเกมนี้กันไปหมดแล้วนะ แล้วก็หลายท่านก็อาจจะเล่นเกมนี้จบกันไปหลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดแห่งเกม ก็จะซื้อมาเล่นกันอีกทำไมนะครับ จะตอบคุณแฟนว่ายังไงว่าเธอซื้อเกมเก่ามาอีกแล้วเหรอ แต่จริงๆเกมนี้มัดรวม สาม ภาคเลยนะครับ ปรับปรุงทั้งตัวกราฟิกนะ แล้วก็เอา ดี แอล ซี ทั้งหมดที่เคยมีมัดรวมเข้ามาให้เลย แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ ของลุงแมวก็คือเขาปรับปรุงการบังคับด้วย จริงเกมนี้ทั้ง สาม ภาคเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อยู่ใน Xbox Game Pass อยู่แล้ว ลุงแมวก็ไปโหลดภาคแรกมาเปิดเล่นนะครับ แล้วก็คิดว่าจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เล่นภาคเก่าก็ได้ ไม่น่ามีอะไรต่างกันมากกับภาคใหม่นะ แต่ว่าพอเจอโฆษณาว่าภาคใหม่ทำการปรับปรุงการบังคับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคแรกนะครับ ให้สามารถเล่นเกมในแนว Action อาร์ พี จี ได้มากยิ่งขึ้น บังคับการยิงปืนแล้วก็เข้าที่กำบังได้ง่ายกว่าเดิม อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ลุงแมวรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยซื้อ Legendary Edition มาเล่นดีกว่า แล้วในที่สุดลุงแมวก็ตัดสินใจถอยมานะครับผม แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้นะเกมออกมาไม่กี่วันนะ ลุงแมวก็เล่นไปแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งสำหรับลุงแมวเองมันเยอะมากๆเลยนะ มีเกมไม่กี่เกมที่ลุงแมวจะเล่นต่อเนื่องกันหลายชั่วโมง ไม่หลับไม่นอนนะครับ งานการที่จะต้องทำส่งก็ดองไว้ก่อน ลุงแมวก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้สึกนะครับ ว่าเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง คุ้มไหมน่าซื้อไหมนะครับสำหรับทั้งคนที่เคยเล่นมาแล้ว แล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ไปดูกันเลยครับผม แน่นอนนะครับว่าในวิดีโอนี้ก็จะไม่มีการสปอยเนื้อเรื่องใดๆนะ เพราะว่าจะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านเสียอรรถรสในการจะไปซื้อเล่นเองนะครับ และคลิปทั้งหมดที่เอามาใช้ประกอบนะครับ ก็เป็นช่วงต้นเกมของเกมภาคแรกเท่านั้น Mass Effect Legendary Edition นะครับเป็นการมัดรวมทั้ง ดี แอล ซี แล้วก็เกม สาม ภาค เป็นเกมแนว Action RPG มุมมองบุคคลที่ สาม เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องความเวียนหัวนะครับ ลุงแมวลองเล่นมาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงในเกมภาคแรก ก็ไม่รู้สึกว่าเวียนหัวใดๆเลยนะ เกมมีความเป็นกลยุทธ์เชิง Squad Base นิดๆนะฮะ ก็คือนอกเหนือจากการที่เราบังคับตัวเราเองแล้วนะ เรายังสามารถเลือกเพื่อนร่วมทีมได้อีก สอง คนนะครับ ไปผจญภัยกับเรา แล้วก็ทำการสั่งนะ ให้พวกเขาเดินไปตรงไหนนะครับ แล้วก็โจมตีอะไร พอได้ยินคำว่า Squad Base หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่ามันออกไปทางแอคชั่นจ๋าๆแบบ The Division หรือว่าเกม Spec Ops The Line นะฮะ แต่ว่าไม่เลยนะครับ จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเป็น อาร์ พี จี เป็นหลักนะ แอคชั่นน่าจะเป็นรองมาก คือถ้าถามลุงแมวนะครับว่าถ้าจะซื้อเกมนี้มาเพื่อเน้นเล่นเกมแอคชั่นยิงกัน มันจะสนุกสุดขีดไหมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับภาคแรกเมื่อนานมากมาแล้วนะ ระบบการเล็งการเข้าที่กำบังเนี่ยก็ดีกว่าเยอะเลย เล่นสนุกเล่นเพลินเลยนะครับ ลุงแมวใช้ sniper รัวๆเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเกมแอคชั่นจ๋าๆนะฮะ และถ้าเทียบสัดส่วนกันนะครับในเชิงการเล่นระหว่างในช่วงแอคชั่นกับช่วงพูดคุยตัวละคร cutscene เนื้อเรื่อง สำรวจพื้นที่แอคชั่นเป็นส่วนที่อาจจะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าแอคชั่นไม่ดีหรือว่าไม่สนุกนะครับ ใช้ได้เลยนะเพลิดเพลินทีเดียว แต่ลุงแมวพยายามจะบอกว่าถ้าใครคิดจะซื้อ Mass Effect มาเพราะคิดว่าจะมาเล่นเกมในเชิงแอคชั่น อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเกมแนวนั้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมสวมบทนะ อาร์ พี จี นะครับ บทสนทนาเนี่ยก็จะมีเยอะมากๆ แล้วก็บทสนทนาต่างๆ ก็จะเปิดเผยรายละเอียดของเนื้อเรื่องออกมา เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องใช้ภาษาเยอะทีเดียวนะครับผม ใครที่ไม่ค่อยถนัดภาษาเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็จะไม่สนุกไปเลยนะ เพราะว่ามันก็จะมีแต่การคุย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 นะครับ แล้วก็เดิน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  แล้วก็ยิงยิงแล้วก็คุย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  แต่ว่าถ้าเกิดเราทำการติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห จักรวาลของ Mass Effect นี่มันช่างน่าตื่นเต้นนะ แล้วก็ในหลายๆ ครั้งนะครับ เราต้องทำการเลือก ซึ่งทางเลือกนั้นก็จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อจักรวาลของ Mass Effect ในเชิงกราฟิกนะครับ อันนี้เล่าจากมุมมองที่เล่นเฉพาะภาคแรกอยู่นะ ความรู้สึกในการเล่นเวอร์ชัน Remaster นะ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมใหม่เอี่ยม หรือว่าเกมเพิ่งออกนะครับ รู้สึกได้เลยนะว่าเรากำลังเล่นเกมเก่าอยู่ แต่เป็นเกมเก่าที่มี frame rate นิ่งๆนะครับ แล้วก็มีความคมชัดมากๆ โมเดลหน้าตัวละครต่างๆนะครับ เราก็ยังรู้สึกได้ว่า โอ้ อันนี้มันเป็นเกมเก่านะเนี่ย รวมไปถึงฉากการแต่งตัวแล้วก็ดนตรีประกอบนะครับ ที่ถ้าเกิดเราเล่นเมื่อประมาณสมัยลุงแมวยังอ้อเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันสุดยอดของความเจ๋งเลย มันเฟี้ยวมากๆนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นไซไฟคลาสสิกไปแล้วนะ คือมันก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ เหมือนกับเราดูหนังหรือว่าดูซีรีส์ไซไฟหลายๆเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ แล้วมาเล่นตอนนี้ความว้าวเนี่ยก็อาจจะลดลง สิ่งที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันใช้ยากนิดนึงนะครับในเกมนี้เนี่ยก็คือระบบแผนที่ คือสมัยนี้เราอาจจะมีความชินกับระบบนำทางในเกมให้เราเดินไปในพื้นที่ต่างๆ หรือว่าการเข้าถึงแผนที่ได้โดยง่ายนะ โดยการกดปุ่ม Touchpad บนตัวจอย แต่ว่าเกมนี้นะก็ต้องกด Option นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Map ถึงจะเปิดเจอแผนที่ ซึ่งตลอดของการเล่นเกมก็ต้องเปิดดูแผนที่บ่อยมากๆเลยนะ ตอนแรกก็จะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักระยะเริ่มปรับตัวได้ ก็เริ่มชิน ให้อารมณ์คล้ายๆกับการเล่น Fallout นะ แล้วเราจะต้องเปิด Pip-Boy อ่ะ แล้วก็เข้าไปในแผนที่ ซึ่งมันจะต้องเข้าไปหลาย step มากๆ ซึ่งถ้าเป็นการเล่นเกมสมัยก่อน ผมว่าเราอาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนาน เราโดน spoil แล้วนะ ว่าเราสามารถเข้าถึงแผนที่ต่างๆได้ง่ายกว่านี้ ก็แอบอดคิดไม่ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดเขาสามารถมีปุ่มคีย์ลัดบางอย่างนะ ที่ทำให้เรากดปุ่มเดียวแล้วก็เข้าถึงแผนที่ได้เลย ก็คงเล่นเกมได้ง่ายกว่านี้ เช่นเดียวกับระบบการ track quest นะครับ เขาใช้ระบบเป็น journal นะ ก็คือเราไม่สามารถเลือก quest แล้วก็กด track นะฮะ ให้โชว์ในแผนที่ได้นะ เราต้องทำการอ่านเอานะครับ ทั้งการอ่านตัว journal ในเกมเองนะครับ ตัวข้อมูลในเกมที่เขาจะขึ้นมาว่าให้เราทำอะไรนะ กับการอ่านบทสนทนาไปพร้อมกันด้วย คือมันก็สนุกดีนะ มันให้ feeling เหมือนกับเป็น exploration นะครับ เป็นการสำรวจอย่างแท้จริงนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรข้างหน้า หรือเราต้องเดินไปทางไหน ค่อยๆงมไป แต่ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจากเกมสมัยนี้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเลเวลนะครับ ก็แน่นอนว่าแบ่งเป็นสองอย่างนะ ก็จะมีเลเวลในเชิงอาวุธแล้วก็เกราะ อาวุธก็มีให้เลือกใช้เยอะมากเลยนะครับ ทั้งปืน Assault ปืน Sniper ปืนสั้น ปืน shotgun แล้วก็ในปืนแต่ละประเภทนะครับ ก็ยังมีปืนหลายกระบอกหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ แล้วก็ยังสามารถใส่ตัวอัปเกรดนะครับ โมปืนได้นิดหน่อย แล้วก็สามารถเลือกนะครับที่จะอัปเกรดความสามารถของตัวละครในด้านต่างๆได้ ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้นนะที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ เรายังสามารถอัปเกรดตัดสินใจให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วย พูดมาถึงตรงนี้นะครับ ลุงแมวก็ยังสงสัยนะว่าอะไรทำให้ลุงแมวติดงอมแงมนะ พอได้เกมนี้มาก็เล่นแต่เกมนี้อย่างเดียวมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ลุงแมวคิดว่ามันคือการที่ให้เราเข้าไปในโลกโลกหนึ่ง จมดิ่งเข้าไปเลยนะครับ อินเข้าไปกับตัวละคร อินเข้าไปกับบทสนทนา อินเข้าไปกับโลกแล้วก็จักรวาลต่างๆที่เขาสร้างขึ้น เหมือนลุงแมววาร์ปหายไปนะ แล้วก็กลายไปเป็นตาลุงเชฟเพิร์ดในเกม เพราะฉะนั้นพูดมาถึงตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าลุงแมวจะเล่นไปแค่ เจ็ด ชั่วโมงของภาคแรก แล้วก็ยังมีภาค สอง ภาค สาม มาให้เล่นอีก แต่ว่าลุงแมวอยากจะเชียร์สุดขีดเลยนะครับ ใครที่ชอบ อาร์ พี จี ไม่ว่าคุณจะเคยเล่นเกมนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ นี่คือหนึ่งในเกม อาร์ พี จี ที่สุดยอดตลอดกาล อาจจะมีความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ ว่าเราเล่นเกมเก่านะ แต่ว่าความเจ๋งของเกมนี้นะ ความคลาสสิกของเกมนี้นะ ก็สามารถข้ามเวลานะครับ มาเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังสนุกมากๆอยู่เลย ใครกำลังหาเกมเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะ เชียร์นะครับ คุ้มค่าแน่นอน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกสัมผัสแรกของลุงแมวนะ Mass Effect Legendary Edition ท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ แต่ว่าขอร้องว่าอย่าเล่าเนื้อเรื่องนะ ก็ไม่อยากให้ spoil นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะ donate ให้อาหารน้องกระต่าย สอง ตัวนี้นะครับ ก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยเด้อ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ